ลูกหมามี
แล้วจะปีนทำไมล่ะลูก
ลูกหมา
ลูกหมาปีนทำไม
ลูกหมา ลูกหมาจับ จับไอ้ลูก
จับให้ลูก แล้วลูกปีนเองก็ลงเองสิลูก หืม
อามิอุปอปอ
ลูกปีนเองใช่ไหม
ใช่จัง
ใช่ไหมจ๊ะ
ใช่จ้ะ
ปีนแล้วลงได้ไหม
ไม่ได้จ้ะ
แล้วปีนทำไมล่ะลูก
อามิอุปอปอ
ไม่ผอได้ไหม
อามิจับ
มามีจับ แล้วลูกปีนเองนี่นะ
อามิอุปอปอ
จะปีนอีกไหมครับ
ไม่ได้จ้ะ
ไม่ได้นะ ห้ามปีนอีกนะ
อามิอุปอปอ
โอเคไหม
โอเค
ห้ามปีนนะครับ
อามิจับ
จับ จับใคร
อามิจับจ้ะ
จับจ้ะ จับใครล่ะลูก
อามิจับลูกหมาอามิ
แล้วลูกหมาปีนทำไมล่ะ
ลูกหมาอามิ
ไม่ปีนอีกนะ รู้ไหมครับ
รู้ครับ